หนูเอาได้ไหม เอาไหมคะเอา มายายเอาให้นี่ เอาใหม่เอาคนละอันลูก อันนี้
ไม่เอา
ฮะ อะไร
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา โอ้ยขาตีโทรศัพท์ยาย โอ้ยคนผู้นี่ นี่มันเห็ดตัวใหญ่แถบนี้ ฮะ ใส่กางเกงในอยู่เด้อนี่พี่น้อง
บอกออก
แม่แตน นกอะไรคะ
ออกออก
อ๋อ มันเข้ามา น่ะนกนี่นั่น นกบินอยู่นั่น มันเข้ามาในเงี้ยนั่น มันเคยเปิดประตูหน้าบ้านไว้ มันออกก็ได้แบบนี้แล้วเราก็เปิดประตูไว้อยู่เนี่ยแต่มันออกก็ได้ เห็นไหมลูก นกไหมนู่น นี่ เอ้า มันออกไม่ได้ โอ้ยอย่าบีปิดประตูกันไว้ตัวนี้ไหม อะไรนกมันไม่มี หุ่น นกกันมันเข้ามาจะเปิดประตูหน้าบ้านออก
อากาศดัน
จ้าจ้า นกน้อยนกกระเมน
เอวเอว
มันเห็นทางไม่หนีฮะบ่ มันหัวตะเข้ามามันหันนั่น
หาย แม่
มันเข้ามามันข่อยนอนอยู่นี่
ก็ไปไหน
จ้า เอาออกเลย ไล่ออกให้จะไรจะสิออกฮะไม่ท่านเอาฟ้อยท่านเอา
ได้
มายายเปลี่ยนเพื่อนก่อนคนนี้เปลี่ยนแล้ว อุ้มไหวบ่เนาะจังหน่อยเนาะ ยืนขึ้น ว่ามันไปว่ามันเป็น12 13 โลแบบนี้ ว่ามันไปหลายโลจริง น้ำหนักเลย เล่นน้ำเท่าไรฮัง ไข้ขึ้นไข้ขึ้น การ์ตูนคู่หู เอาบักขาสั่นนั่นไหมแม่นบักขาสั่นบ่นี่ นี่บี แม่นบักขาสั่นสั่นไหม
อันไหน
มันการ์ตูนไหม บักขานี่สั่นสั่นมือหน่อยไหม
บ่ ในก็ ได้ละ
นี่เอาแพมเพิร์สให้ได้ละไป ละ ละละ เพชรเอาแพมเพิร์สให้ยายนั่นน่ะลูกไป ถือมาเด้อถือเอานี่วางไปก่อนเอานี่วางโอ้ไม่ได้หรอกยายมา เจ้า แพมเพิร์ส เอาไว้ซื้อนี่แหละเขาจังหยิบง่าย โอเค กูละหาโลรถ ยืนขึ้น ยืนขึ้นค่ะ
เอานอน
นอนโดดมาได้เงียวโดด
เหี่ยว
มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยนอนตั้งแต่4 โมงเช้าตอนนี้เท่าไหร่นี่ตอนนี้บ่าย 2ติ
บ่ายสอง
เป็นไหน4 โมงเช้านอน3-4 ชั่วโมงคน <laughs> สนุกนอนคักบ่ ถึงมาย้ายไปตลาดกลับมาสิล่ะ ย้ายไปตลาดก็ทำตัว